เตรียมตัวให้พร้อม และมาดื่มด่ำไปกับรสชาติของตีพิมพ์ครั้งแรกในปีนี้ตาม ชาองค์นี้ด้วยบัตรที่สาบสูญความมั่งคั่งที่ซ่อนอยู่ทะเลอันกว้างใหญ่ทั้งหมดนี้ล้วนดึงดูดผู้อ่านมาหลายยุคหลายสมัย และในบรรดาเรื่องราวเหล่านี้ ดังเช่น แสงสว่างในความมืดมิด Treasure Island ผลงานของโรเบิร์ต หลุยส์ สตีเวนสันหนังสือที่ดึงดูดและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อ่านทุกวัย ตีพิมพ์ครั้งแรกในปีนี้ตามแบบศาสตร์ Treasure Island เป็นมากกว่าเรื่องราวของโจรสลัด เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความกล้าหาญ ความซื่อสัตย์และธรรมชาติของมนุษย์ สตีเวนสันนำเรามาสู่การเดินทาง ผ่านภาษาที่สละสลวยทำให้เราได้ยินเสียงคลื่นซัดสาดเข้าหาเรือ เห็นเรือต่อสู้กับพายุร้าย และสัมผัสได้ถึงความตึงเครียดในโลกที่เต็มไปด้วยอันตราย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ชา องค์นี้ด้วยนะครับ แผนที่ขุมทรัพย์ แค่ได้เห็น ก็ปลุกความปรารถนาในเราว่าขุมทรัพย์ที่แท้จริง อาจไม่ใช่ทองคำที่ไม่รู้จัก เส้นทางเลือนรางสัญลักษณ์ลึกลับ และคำสัญญาของสมบัติที่ซ่อนอยู่ ล้วนดึงดูดใจเรา แผนที่ขุมทรัพย์ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวดีๆ ทุกเรื่องเต็มด้วยดาบและเล่ห์เหลี่ยม ซ่อนเร้นไปด้วยความลับการทรยศ และใครจะรู้ อาจจะมีโชคชะตารออยู่ก็ได้ แผนที่เตือนใจว่าเราว่าขุมทรัพย์ที่แท้จริงอาจไม่ใช่ทองคำแต่อาจเป็นประสบการณ์การผจญภัยที่เราได้เผชิญระหว่างตามหามันต่างหาก เรื่องราวของเราไม่ได้เริ่มต้นที่ท้องทะเล แต่เริ่มต้นตลอด จึงจ้องมองชายชราผู้นั้นด้วยความสั้นแอดมิรัลเบน โบ นันที่แห่งนี้เอง เด็กหนุ่มผู้กล้าหาญของเราจิม ฮอว์กินส์จะได้พบกับบางสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล คืนหนึ่ง ในขณะที่ฝนกระหน่ำชายชราผู้ผ่านสมรภูมิบนท้องทะเล นามว่าบิลลี่โบนส์ได้ก้าวเข้ามาในร้านจิม ผู้ซึ่งใฝ่ฝันอยากผจญภัยมาโดยตลอด จึงจ้องมองชายชราผู้นั้นด้วยความสนใจ บิลลี่โบนส์อ่อนแอลงทุกวัน อดีตของเขาช่างหมายไว้ตรงจุดที่ซ่อนสมบัติของเขาเอาไว้ด้วยศัตรู และในวันหนึ่งที่เลวร้าย เมื่อศัตรูเหล่านี้มาถึงโรงแรมโลกของจิม ก็พลิกผันการผจญภัยของเขาได้เริ่มต้นขึ้น หลังจากได้พบกับคนพวกนี้บิลลี่โบนส์ก็สิ้นใจ สิ่งเดียวที่เขาทิ้งไว้คือห่อภาพข้างในนั้น คือแผนที่เป็นแผนที่ที่วาดอย่างละเอียด โดยกัปตันฟลินทำเครื่องหมายไว้ตรงจุดที่ซ่อนสมบัติของเขาเอาไว้ ด้วยความเคารพต่อกะลาสีเกลิแทนที่แต่ก็มีความตื่นเต้นอยู่ในใจ จิมตัดสินใจว่าจะออกตามหาสมบัติของฟลิน ให้พบหนุ่มน้อยจิมได้นำแผนที่สมบัติไปให้ผู้ใหญ่ที่นั่นพวกเขาจึงเริ่มต้นการตามหาสมบัติและรู้สึกถึงสายตา подозрительный จาปานิโอลาใกล้จะถึงเกาะมหาสมบัติจิม ผู้ที่ใฝ่หาการผจญภัยและตื่นเต้นกับความท้าทายใหม่เตนี้มาก ความคิดที่ว่ามีสมบัติซ่อนอยู่ และการได้หลีกหนีจากชีวิตประจำวันทำให้พวกเขาตกปากรบร่วมเดินทางไปกับจิมอย่างไม่ลังเล ด้วยความมุ่งมั่นและความปรารถนาในความ adventure พวกเขาจึงเริ่มต้นการตามหาสมบัติที่สาบสูญไปด้วยกัน พวกเขาได้เตรียมเรือที่สวยงามลำหนึ่งชื่อว่าฮิสปานิโอลาและจ้างลูกเรือมามากประสบการณ์มาหลายคน เรือลำนี้พร้อมแล้วสำหรับการเดินทางไกล พร้อมที่จะทำให้ความฝัน เรื่องทองคำและการผจญภัยเป็นจริง แต่จิมเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่เบเรส เขาได้ยินบทสนทนาแปลกๆเป็นบางช่วงบางตอน และรู้สึกถึงสายตา подозрительный จับจ้องมาที่เขาลูกเรือบางคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อครัวขาไม้ที่ชื่อลองจอห์นซิลเวอร์ทำให้เขารู้สึกกังวลใจ รูปร่างหน้าตาและท่าทางของซิลเวอร์ทำให้จิมรู้สึกหวาดกลัว เล็กน้อย ถึงแม้ว่าซิลเวอร์จะพยายามทำตัวเป็นมิตร แต่จิมก็รู้สึกว่า เขากำลังปิดบังอะไรบางอย่าง จิมเลยอมสงสัยในเจตนาที่แท้จริงของซิลเวอร์ เมื่อเรือฮิสปานิโอลาใกล้จะถึงเกาะมหาสมบัติจิม ก็พบว่าตัวเองกำลังเข้าไปพัวพันกับแผนการร้าย โดยที่เขาถูกล้อมรอบไปด้วยผู้คนที่เขาไม่สามารถไว้ใจได้ แต่ละวันที่ผ่านไปบนทะเลนำมาซึ่งความตื่นเต้นและความลึกลับ และทำให้การผจญภัยครั้งนี้น่าหวาดเสียวมากขึ้น เรือเย่เรือฮิสปานิโอลากำลังล่องไปตามสายลม มุ่งเนดึงดูด แต่แฝงไปด้วยความน่ากลัวไว้เบื้องหลังบนเรือ เต็มไปด้วยความวันลูกเรือ มากมากประสบการณ์ทำงานเคียงบ่า เคียงไหลกับกับนักผจญภัยรุ่นยา จิมรู้สึกทั้งตื่นเต้นและหวาดกลัว ขณะที่เขาเรียนรู้วิธีแห่งท้องทะเล แต่ภายใต้ความสงบสุขแฝงไปด้วยอันตราย ชายที่รู้จักกันในนามลองจอ ซิลเวอร์ชาย ผู้มีเสน่ห์ดึงดูด แต่แฝงไปด้วยความน่ากลัว ได้กุมอำนาจอย่างรวดเร็ว จิมรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ จิมน้อยรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ คือต่อเทรลนีหรือการตามหาสมบัติทุกอย่างตกอยู่ในอันตรายทุกคนบนเรือ ก็คือความจริง พวกเขารู้ว่า เขาซ่อนตัวอยู่ในถังเปล่า หัวใจของจิมเต้นระรัว ด้วยความกลัว เมื่อเขาได้ยินลอง จอห์นซิลเวอร์และลูกเรือ บางคนกำลังวางแผนบางอย่าง ที่เลวร้ายทุกคำที่เขาได้ยินทำให้เขากลัวมากขึ้น เลื่อยพวกเขาไม่ได้ภักดีต่อเทรลนีหรือการตามหาสมบัติ พวกเขาเคยเป็นลูกเรือเก่าของกัปตันฟลิน และพวกเขาก็ต้องการสมบัติทั้งหมดนี้ไว้เป็นของตัวเอง จิมรู้ว่าพวกเขากำลังจะก่อกบฏ ความกลัวเข้าครอบงำเขา แต่เขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่าง แม้ว่าหัวใจของเขาจะเต้นรัวราวกับกลอง แต่เขาก็มุ่งมั่นที่จะเอาชนะความกลัวของเขา การเดินทางทั้งหมดชีวิตของเขาทุกอย่าง ตกอยู่ในอันตราย ทุกคนบนเรือตกอยู่ในอันตราย และมันขึ้นอยู่กับจิมที่จะช่วยพวกเขา เขาแอบหนีออกมา ความกลัวและความปรารถนาที่จะเตือนคนอื่นๆทำให้เขามีพลัง เขาพบดรไลซีสและและเทรโอนีและบอกพวกเขาเกี่ยวกับการทรยศของซิลเวอร์และแผนการกบฏ พวกเขาตกใจและรู้สึกถึงความร้ายแรงของสถานการณ์ ตอนแรกพวกเขาไม่เชื่อเขา แต่ความจริงก็คือความจริง พวกเขารู้ว่าพวกเขาออกเดินทางสู่การเดินทางที่ที่อันตราย แต่ตอนนี้พวกเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน ความเงียบปกคลุมเรือฮิสปานิโอลาทุกวินาทีเรือฮิสปานิโอกลายเป็นสมรบกับจิมหมอไลซี และไซคัวเทลอานีกลายเป็นนักโทษบนเรือของตัวเอง ตกอยู่ในกำมือของพวกกบฏ ขณะที่เรือฮิสปานิโอลาใกล้ถึงเกาะมหาสมบัติ การกบฏก็ปะทุขึ้นอย่างรุนแรง นำโดยลองจอห์นซิลเวอร์ พวกโจรสลัดยึดเรือได้ ความโลภในสมบัติของฟลินมีอำนาจเหนือกว่าความจงรักภักดี เรือฮิสปานิโอกลายเป็นสมรภูมิรบจิม จิมต่อสู้ด้วยพลังที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน แรงผลักดันจากความต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ และศรัทธาอันแน่วแน่ในความดีงาม การกบฏ การทรยศหักหลังการต่อสู้ สิ่งเหล่านี้คือเหตุการณ์ที่ฝังลึกในใจของจิม เซหลังจากการกบฏจิม และเพื่อนอีกสามคนทุกที่ไม่ยอมแพ้ พวกเขาจะต้องต่อสู้ เพื่อผ้าที่สวมใส่สิ่งเดียวที่ทำได้คือมองเรือฮิสปานิโอลา ซึ่งตอนนี้อยู่ภายการบังบัญชาของซิลเวอร์แล่นหายไปจากขอบฟ้า เกาะที่ครั้งหนึ่ง เคยเต็มเต็มไปด้วยความฝันถึงการผจญภัย ตอนนี้ดูน่ากลัวและอันตราย ภายใต้ท้องฟ้าที่มืดครึม แม้จะหวาดกลัว แต่จิมและเพื่อนนั้นก็ตัดสินใจที่จะไม่ยอมแพ้ พวกเขาจะต้องต่อสู้ เพื่อเอาชีวิตรอด จิมต้องเผชิญหน้ากับอันตรายเพียงลำพัง เขาต้องพึ่งพาความกล้าหาญและไหวพริบของตัวเอง สมบัติที่เคยเป็นความฝันอันสูงสุดของเขา ตอนนี้ไม่มีความหมายอะไรอีกต่อไป สิ่งสำคัญเพียงอย่างเดียวคือการเอาชีวิตรอด เกาะมหาสมบัติแห่งนี้ดูเหมือนจะเป็นสวรรค์ แต่กลับแฝงไปด้วยอันตรายรอบด้านในป่ารกทึบที่เต็มไปด้วยดอกไม้สีสันสดใส กับมีสัตว์ป่าที่ดุร้ายซ่อนอยู่ พวกเขาต้องเรียนรู้ที่จะเอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายนี้ให้เร็วที่สุด พวกเขาต้องสร้างที่พักค้นหาอาหารและน้ำ และคอยระแวดระวังอันตรายอยู่เสมอ ถึงแม้จะเต็มไปด้วยอันตราย แต่จิมก็ยังหลงใหลในความงามของเกาะแห่งนี้ แสงสุดท้ายของวันค่อยลาจากขอบฟ้าเงา เขาได้พบกับชายคนหนึ่ง ชื่อเบนกัน จิม และเพื่อนเติ้นเดินลึกเข้าไปในเกาะเพื่อค้นหาความลับที่ซ่อนอยู่ พวกเขาพบกับซากปักหักพังของค่ายเก่าร่องรอยของกัปตันฟลิน บอกเล่าเรื่องราวที่น่าขนลุกกำแพงหินที่ผุพังเหมือนกระซิบ เล่าเรื่องราวของการทรยศความโลภและความรุนแรง วันหนึ่ง ขณะที่จิมกำลังสำรวจส่วนลึกของเกาะเขาได้พบกับชายคนหนึ่ง ชื่อเบนกัน อดีตลูกเรือของกัปตันฟลิน ถูกทิ้งไว้บนเกาะแห่งนี้หลายปี ความโดดเดี่ยวทำให้เขาเปลี่ยนไป เขาเสนอความช่วยเหลือให้จิมและเพื่อนเนิน เขาเห็นพวกเขาเป็นความหวังเดียวที่จะหนีออกจากเกาะร้างแห่งนี้ ซิถึงแม้กัปตันฟลินจะจากไปแล้ว แต่เงามืดเห็นหน้ากับพลของความโลภเริ่มตั้งคำถามนี้ทุกซอกทุกมุมล้วนเต็มไปด้วยเรื่องราวของเขา ทั้งป้อมปราการที่พังทลายบทสนทนาอันน่าขนลุก เกี่ยวกับความโหดร้ายของเขา และชะตากรรมของผู้ที่พยายามจะจะขโมยสมบัติของเขา สมบัติของฟลินซึ่งนำไปสู่ความโลภและการนองเลือดมากมาย กลายเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ ที่แปดเปื้อนของความมั่งคั่งจิม ซึ่งเผชิญหน้ากับผลของความโลภเริ่มตั้งคำถาม ถึงคุณค่าที่แท้จริงของสมบัติ ยิ่งการตามล่าสมบัติใกล้จะสิ้นสุดลง การต่อสู้ภายในใจของจิม ก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความรุนแรงที่แฝงอยู่ในแผ่นกระดาษนี้ พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปยังจุดที่ที่กัปตันฟลินซ่อนสมบัติตามคำแนะนำของเบนกัน อันตรายซ่อนอยู่ทุกย่างก้าว เบื้องหลัง ต้นไม้ทุกต้น และในเงามืดทุกแห่ง ยิ่งเข้าใกล้จุดหมายเท่าไหร่ เส้นทางก็ยิ่งยากลำบากมากขึ้น เท่านั้น จิมกำแผนที่ไว้ แน่น มือของเขาสัมผัสได้ถึงความโลภและความรุนแรงที่แฝงอยู่ในแผ่นกระดาษนี้ ในที่สุดเมื่อมาถึงจุดที่ทำเครื่องหมายไว้บนแผนที่ ความรู้สึกกลัวและตื่นเต้นก็ประดังประเดเข้ามาในจิตใจของพวกเขา ลองจอห์นซิลเวอร์และลูกน้องโจรสลัด มันใช้ความคล่องแคล่วและความรู้เรื่องป่า ป่ารกทึบจิม และเพื่อนถูกล้อมรอบไปด้วยโจรสลัดกระหายเลือดเหล่านี้ เวลาเหลือน้อย พวกเขาต้องทำอะไรสักอย่างโดยเร็ว พวกเขารู้ดีว่ากำลังพลน้อยกว่า และอาวุธก็มีจำกัดทันใด นั้นจิมก็นึกแผนการอันกล้าหาญขึ้นมาได้ ด็อกเตอร์ไลซีและคนอื่นๆ จะต้องล่อโจรสลัดให้แตกตื่น ในขณะที่จิมจะใช้ความคล่องแคล่วและความรู้เรื่องป่า เพื่อลอบเข้าไปเอาสมบัติมาเสี่ยงต่อสู้ดังแววมาแต่ไกล หัวใจของจิมเต้นรัว เขาพร้อมลงมือ แล้วเขามองแผนที่ แล้วก็ลงมือขุดดินแข็งและแห้งมาก นี่ไง ในที่สุดก็เจอแล้ว จอห์นซิลเวอร์ และลูกเรือก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างยากลำบาก ช่วงเวลาอันยาวนานใต้พื้นดินทำให้มันกลายเป็นภาระหนักอึ้ง เขาเปิดหีบออกด้วยมือที่สั่นเทาใต้ชั้นฝุ่นผงสีดำ คือสมบัติที่แท้จริง เหรียญทองคำไข่มุกสีขาวราวหิมะ และอัญมณีแวววาว ที่ส่องประกาย แม้ในที่มืด สมบัติในตำนานของกัปตันฟลิน ยุยทันใดนั้นเอง ลอง จอห์นซิลเวอร์ และลูกเรือก็ปรากฏตัวขึ้น จิมรู้ตัวทันทีว่าตกอยู่ในอันตราย แสงสุดท้ายของวันค่อยลาลับขอบฟ้าและความเลวในจิตใจมนุษย์ ความกล้าหาญค่าของความซื่อสัตย์และสายใยเรื่องราวการผจญภัยสุดระทึก แต่คือยุคสมัยทำให้เกาะมหาสมบัติจุดเปลี่ยนที่พลิกผันชีวิตของเขาไปตลอดกาลเขาต้องเผชิญหน้ากับภยันตรายนาประการทั้งยุร้ายกลางท้องทะเล และกับดักซ่อนเร้นในป่า รกชัฏ ชัด เขาได้พบเห็นทั้งความดีและความเลวในจิตใจมนุษย์ ความกล้าหาญและการทรยศหักหลังล้วนฝังรากลึกในใจของเขา ในที่สุด จิมก็พบสมบัติที่คราชีวิตผู้คนมานักต่อนัก สัญลักษณ์อันน่าสราของความโลภในใจทว่าเขากลับตระหนักได้ว่า สมบัติที่แท้จริง ใช่ทองคำหรืออัญมณีล้ำค่า หากแต่เป็นบทเรียนและประสบการณ์ที่สั่งสมตลอดการเดินทางจิมได้เรียนรู้ถึงพลังแห่งมิตรภาพคุณค่าของความซื่อสัตย์และสายใยอันแน่นแฟ้นที่ก่อเกิดขึ้น ท่ามกลางความยากลำบาก ความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับอุปสรรค และความมุ่งมั่นที่จะฝ่าฟัน นี่คือสิ่งที่ช่วยให้เราก้าวข้ามผ่านทุกขวากหนามไปได้ เขาได้เห็นความทะยานอยากในทรัพย์สมบัติที่กัดกร่อนหัวใจบทเรียน อันขมขื่นที่เต็มไปด้วยความสูญเสีย และการสะงวีเกาะมหาสมบัติไม่ใช่เพียง เรื่องราวการผจญภัยสุดระทึก แต่คือการเดินทางสำรวจจิตใจมนุษย์ สะท้อนให้เห็นถึงความหลงใหลในสิ่งลี้ลับ และพลังอันไร้กาลเวลาของเรื่องเล่าเรื่องราวย้ำเตือนเราว่าการเดินทางที่สุดมิได้ที่ระยะทาง เป็นการเติบและการเปลี่ยนตัวเราเอง การผจญภัยทรยศความโลภและการให้อภัย คือแก่นเรื่องที่ตรึงตราผู้อ่านมาหลายยุคสมัยทำให้เกาะมหาสมบัติกลายเป็นหนึ่งในวรรณกรรมที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก เช่นเดียวกับแผนที่สมบัติที่นำทางจิม ฮอว์กินส์เกาะมหาสมบัติ จะพาเราออกเดินทางสู่โลกแห่งจินตนาการ ปลุกเล่าให้กล้าออกสำรวจสิ่งใหม่ ไปพร้อมกับทุกสิ่งที่รออยู่เบื้องหน้า ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวสุดเข้มข้นอื่นๆ